ครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายล่าหาอยู่หากินนะครับ ก็ไม่มี เวลาออกล่าเนื่องจาก งาน ทาสี เวทีหรือจัดเตรียมเวทีเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ก็จะ ใกล้เข้ามาวันที่ 12 นะครับ ก็จะเป็นงานกฐินอะไรประมาณนี้ นะ สำหรับวันนี้นะครับก็ น้องชายเราเหมือนเดิม S3 นะครับ ก็ สำหรับ อาวุธของผมที่ผมจะใช้ ผมจะตรวจสอบอยู่เสมอนะว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะตรวจสอบทุกส่วน นะครับทุกจุดนะครับ นั่นก็คือ ตรงนี้นะครับ เบี่ยงเบี่ยงนิดนึง นะครับ ช่วงข้างนอกนี้มันจะเอียงขึ้นนะครับช่วงข้างในนี้มันจะเอียงลง ซึ่งแตกต่างกับ ข้างนี้นะครับ อันนี้ขนาน อยู่ด้านล่างนะครับ ห่างจากด้านบนนะครับ อันนี้ ก็คือ ข้างนอก อยู่ด้านบน ข้างในอยู่ด้านล่างนะครับมันก็จะ อะไรยังไง นิดนึง แต่การใช้งานไม่ใช่ปัญหา นะครับ พออะไรได้ ใส่สะพายติดนี้เหมือนเดิม ยิงลูกเหล็กเหมือนเดิมครับ ลูกเหล็กได้ อธิบายไปแล้วนะครับ หลายคนบอกว่า ยิงไม่แม่น อันนี้ก็ เป็นส่วนที่ ราง กับลูก มันไม่พอดีกันทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ รางบนมันจะไม่แตะลูกนะ รางบนมันจะไม่แตะลูกเหมือนลำกล้อง8 มิล นะ อันนี้ก็ เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับแต่เมื่อเรา เคยยิงโดนเป้า มันก็จะมีปัจจัยอยู่สัก 2-3 ปัจจัย นั่นก็คือ นั่นก็คือ รางนะครับ ราง จะมีรางลวด นะมันเป็นเหล็กหล่อนะครับลวดหล่อ เป็นโลหะหล่อข้างล่างสองข้างนะครับ รองรับ ลูกเหล็ก หรือว่า อะไรนะ มีอยู่สองข้าง เคลื่อนไปข้างหน้าให้สุดนะครับ ส่วนรางข้างบนก็เลื่อนไปข้างหน้าให้สุดนี่ก็คือ ผมจะไม่ถอดชิ้นส่วนนะครับอันนี้จะเป็น ตายตัวเลยนะ จะทำแบบตายตัวเลย ตัวนี้นะ ถ้าหาก ถอดชิ้นส่วนได้ก็ ดี เยี่ยม นะ แต่ต้อง เคลื่อน ให้รางทั้งหมด ให้รางทั้งหมดนะครับไปอยู่ด้านหน้า ให้สุด นะครับไปอยู่ข้างหน้าให้สุด ให้ชนเลยแล้วก็ล็อก นะครับ นี่คือปัจจัยแรกปัจจัยที่สองก็คือ ลูกเหล็กนะครับเมื่อซื้อมา เปื้อนน้ำมันหรือเปล่า นะครับ หากเปื้อนน้ำมัน หรือว่า ในขวดมันเคลือบน้ำมัน นะครับ ลูกเหล็กเคลือบน้ำมันให้ซับน้ำมันออกนะครับเป็นผ้าขนหนูผ้าขี้ริ้วอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ซับน้ำมันออกนะครับอย่าให้มีน้ำมันเคลือบนั่นคือปัจจัยที่สอง ต่อมา ไอตัวเนี้ยตัวรางอ่ะยังไงมันก็ไม่พอดีลูกอยู่แล้ว นะ เราก็ พยายาม จับให้มันนิ่ง นั่นแหละอย่างที่เราฝึกมา จับให้มันนิ่งเล็งให้มันตรงลมหายใจ ให้นิ่งสูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจเพื่อความนิ่งอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วนี่เดี๋ยว ทำไปด้วยดีกว่า มันอธิบายยาก บรรจุกระสุน นะครับ ท่ายิงที่มั่นคงนะครับ ท่ายิงที่มั่นคง จับให้แน่นก่อน ท่ายิงให้ที่มั่นคงนะครับ นิ้วอย่าเพิ่งเข้ากรงไก ต่อมา จับศูนย์ นั่งแท่นให้พอดี เท่าไหร่ละ 2ครับ จับศูนย์นั่งแท่นให้พอดี 3สูดลมหายใจเข้าลึกๆและกั้นหายใจ นะครับกั้นหายใจเพื่อความนิ่ง นะครับ 4ก็คือ นิ้วข้อนี้นะครับข้อที่2นะครับนิ้วชี้ข้อที่2นะ นิ้วชี้ข้อที่2นะ แตะตัวไกนะครับ แล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจ นับ1ถึง5พร้อมกับค่อยๆลากเข้ามาหาตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่านับถึง5แล้ว ปืนยังไม่ลั่น ให้ทำการกั้นหายใจใหม่ แล้วทำเหมือนเดิมนะครับ ระยะนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับระยะนี้นะ ระยะแค่ ไม่ถึง10 เมตรเอง นะ นี่คือเล็งฝาขวดเลยนะ อย่างว่านะครับอันนี้ มีส่วนก็คือ ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือรางไม่ตรงกับลูกนะ นี่นะครับ แล้วเมื่อกี้ ก็คือเกี่ยวกับลมหายใจผมไม่นิ่งด้วย ไฟออกเลย ไฟออกเลย มันเสียดสีกับเหล็กนะครับเมื่อกี้ เสียดสีกับลำเหล็กนะครับรางเหล็ก ไฟออกไฟแลบเลย อันนี้ไม่นิ่งนะครับ คนยิงไม่นิ่งนะเมื่อกี้ ว้าย ทุกปัจจัยสำคัญห้ามขาดแม้แต่ปัจจัยเดียวนะครับ ห้าปัจจัยสักประมาณสี่ห้านี่แหละ หนึ่ง ท่ายิงมั่นคง สอง จับศูนย์นั่งแท่น สาม นิ้วข้อสองเข้ากงไก สี่ สูดลมหายใจ กั้นหายใจ ห้า ค่อยๆ ลากไกเข้าหาตัวนะครับ อันนี้ ลมหายใจไม่นิ่ง ค่อยๆ ลากนะครับ ไม่ใช่กระตุก ถ้ากระตุกนี้ก็คือ มันจะขยับนิดนึงนะครับ เมื่อผมจับด้ามปืนทางซ้าย เวลากดไก มือขวาจับด้ามปืน จับไกปืน เวลาลั่นไกปืน ปืนมันจะ ปลายมันจะไปทางขวานะครับ ถ้าหากเราจับไม่แน่นนะ ลมหายใจ ลมหายใจ อันนี้ยังต้องฝึกสมาธิอีกเยอะนะ ผมนะ ถ้ามันตึงเกินไป มันตึงเครียดเกินไป มันก็ ไอ้อ้วน ตะข่ายสิพัง ไฟออกทุกนัดเลย <laughs> อันนี้ออกซ้าย อย่างว่านะครับ อันนี้มีโอกาสโดน แต่โอกาสจะโดนน้อยนะครับ อาวุธชนิดนี้นะ สำหรับลูกเหล็กนะ สำหรับลูกเหล็ก แต่สำหรับลูกดอกมันต้องใช้ลูกดอกของมันนะครับ เป็นหางสามทาง ไฟออก แล้วผมจะยิงให้เห็นไฟให้ดู ดูนะครับ ไฟจะออกนะ อันนี้ไม่ออกนะ อ่ะ ช่างมันเถอะ ผมเห็นคนเดียวนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ กำลังมันมือนะครับ ถ้าหากว่าอยากฝีมือโอเคก็ฝึกระยะใกล้ๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหานี่แค่เนี้ยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย รอกทดกำลังมันเอียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขดู จะแก้ไขได้ไหมนะ ส่วนยิงลูกดอกนะครับ ยังไงก็โดนลูกดอกของตัวของมันนะครับ มันจะไม่ใช่ลูกดอกสีไม่ใช่ลูกดอกสั้นลูกดอกยาวไอ้ที่แถมมาให้นะ เป็นลูกดอกไฟเบอร์เปลี่ยนหัวหางสามทิศนะครับ ไอตัวเนี้ยจะแม่นนะครับ เพราะว่าเวลาสวมเข้าไปมันมีความรู้สึกว่าที่จะฟิตนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ฝึกซ้อมกันไปในตัวนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้มาจับศูนย์จับเป้าเท่าไหร่นะครับ ก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ ก็เลยมีเวลาช่วงเย็นในการฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะฝึกซ้อมอาวุธชนิดไหนก็อาวุธเครื่องยิง ผมถนัดพวกเครื่องยิงนะ จากอยากจะเล่นกีฬาพวกชนิดนี้นะ เครื่องยิงชนิดนี้ พวกเครื่องยิงแบบเนี้ย ช่วงเนี้ย พวกปืนหน้าไม้ ปืนอัดลม ปืนแก๊ป ปืนลูกซอง ลูกกด .22 อะไรนะครับ ประมาณนั้น แต่ไม่เกี่ยวกับปืนพกสั้นนะ อ่ะ มาต่อก็คือสำหรับวันนี้นะครับ หน้าไม้ S3 ก็ได้หมดหน้าที่ลงแล้วนะครับ ก็ ได้หมดเวลาลงแล้ว เราค่อยเจอกันใหม่นะครับ EP หน้า หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแจ้งเตือนกระดิ่งด้วยนะครับ <coughs> เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะ สำหรับวันนี้ และวันหน้า <laughs> ค่อยเจอกันใหม่ ภายในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พูดไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ของผมนะ สำหรับตัวผม เพราะว่าพูดหลายภาษาเกินนะ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ